วันนี้พา BM X1 มารายงานตัวค่ะ นี้ปี 2019 นะคะ เป็นสีขาวเดิม ดูความนวลผ่องของน้องเขาเลย อันนี้เป็นรถ SUV นะคะ ราคา 1,190,000 บาท ผ่อน 20,000 เท่านั้นเองนะคะ ใครที่กำลังหารถยุโรปเอาไว้ใช้งานนะคะ เน้นความปลอดภัยเอาไว้ไปคุยงานนะคะ ส่งลูกโรงเรียนก็ได้นะคะ คันนี้สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะ ด้านท้ายของเขาก็จะสวย เปิดท้ายไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวหนูเปิดให้ดูเลย นี่เลยใช้งานง่าย ๆนะคะ ไม่ยุ่งยาก ด้านหลังมีพื้นที่เก็บของ หรือจะขนกระเป๋ากอล์ฟไปตีกอล์ฟก็ได้นะคะ ปิดท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลย ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้เลยนะคะ สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันและก็ได้ป้ายโคราชด้วยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวหนูให้ดูด้านในบอกเลยว่าสวยมากๆ และก็ราคาเป็นมิตรด้วยนะคะ ถ้าเกิดซื้อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเกือบ 2 ล้านนะคะคันนี้แต่ว่าตอนนี้เหลือแค่1,190,000 บาทนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูผิวพรรณด้านในก่อนนี่เลย ดูความเนียนนะคะ คันนี้ไมล์5-6 หมื่นเท่านั้นนะคะ ไมล์5-6 หมื่นแล้วก็ฟังก์ชันดีๆ นี่เลยนะคะ มี Memory Seat ด้วยจดจำฝั่งคนขับถึง 2 ที่เลยนะคะพวงมาลัย multifunction พวงมาลัยไม่ช้ำสั่งการด้วยเสียงนะคะ มี Paddle Shift ด้วยนะคะอันนี้มาครบเลย อันนี้มาครบเลย หนูขออนุญาตไม่สตาร์ทเครื่องนะคะ ขอไม่สตาร์ทเครื่องเพราะว่าเดี๋ยวดูให้ดูก่อนผิวพรรณของเขาดีนะคะ มี จอเชื่อมต่อบลูทูธได้ปกติเลย ตัวเกียร์เขาก็หัวเกียร์ไม่ถลอกนะคะ มีโหมดสปอร์ตโหมดขับขี่เบรกมือไฟฟ้านะคะ ก็คือ X1 เนาะสายครอบครัวจริง ๆ จะได้ความที่นุ่มนุ่มกว่า นุ่มกว่าแบบตัวซีรีส์3ซีรีส์5นะคะ X1 จะเป็นออกแนวครอบครัวนะคะ นี่ด้านหลังกว้างๆนะคะ สามารถพับเบาะได้เพิ่มพื้นที่ในการขนของ หารถไปส่งลูกโรงเรียนหนูแนะนำคันนี้นะคะ ราคาไม่แรงประหยัดน้ำมันได้รถยุโรปนะคะคันนี้เปิดใจดูได้เลย เปิดใจเข้ามาดูได้เลยที่ร้านแก้วอนงกลการนะคะ ได้ดอกเบี้ย 2 บาทกว่าๆเท่านั้น ไม่โม้นะ 2 บาทกว่าๆที่กู้เต็ม คันนี้ก็ผ่อนแค่ 21,000 บาท จริงๆ กู้เต็มก็ 21,000 บาทนะคะ แม็กยางใช้กันยาวๆเลยเป็น M Sport ด้วยนะคะ ด้านหน้าของเขาก็สะอาดสะอ้านไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะคะ เดิมๆเลย ถ้าสนใจอยากเข้ามาดูรถ นัดเข้ามาดูได้ที่ร้านแก้วอนงกลการนะคะ ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุดนะจ๊ะ อยากแนะนำมากๆเลยเพราะว่ารถคันนี้สวยมากๆ ด้านบนก็ไม่เคยแบบจอดตากแดดคันนี้คือเขาจอดในร่มตลอดนะคะ ไม่เคยจอดตากแดดด้านหน้าก็สวยๆแบบนี้เลย พรีเมียมจัดพรีเมียมจัดนะคะ ด้านหน้าก็มีเซ็นเซอร์ให้ 6 จุด ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์ให้ 6 จุด ผู้หญิงขับได้ ผู้ชายขับได้นะคะ สนใจเข้ามาดูได้ก่อน ดูก่อนค่อยตัดสินใจ ราคาไม่แพงไม่แรงอย่างที่คิดนะคะ ถ้าสวยก็จัดไม่ต้องประหยัดนะจ๊ะ บ๊ายบาย